เออ มาหาหมอค่ะ มาฉีดตูด พาลูน่ามาฉีดตูด <laughs> พาลูน่ามาฉีดวัคซีน Step get out get out มากับป๊าป๊าและมาม่าจ้า <laughs> ป๊าป๊าเอา เขาผมบอกเลย คนเยอะตอนนี้มาตอนเช้า คนยังน้อยอยู่ ได้อยู่ที่เลขยี่สิบเจ็ด รอไปหมอยังไม่มา โอเคเดี๋ยวมาถ่ายใหม่ หลับแล้วจ้า คนเยอะ
อืม อืม ไม่ต้องวิ่งรู้ป่ะเดี๋ยวล้มรู้ป่ะอย่าวิ่งลูกอย่าวิ่งนะ
ฉีดยาเสร็จแล้วจ้า ดูหน้าตาดิ กรี๊ดอย่างแรงไหนล่ะโชมิ นี่ โอ้โห ร้องเจนเว้ย
อุ้ยนี่ยังจังหูจักเฮ็ดเห็นแม่หักเดียวถ่ายรูปเพิ่นเฮ็ดปากบอก เฮ้ยหูจักความแต่ว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ด เป็นตาดีเหรอ
ไปแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านปุ๊บ เป็นไข้จ้ะ <laughs> เจอกันวันหลัง